สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนวันจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านค่ะแยกรอบเช้าและบ่ายนะคะ ทุกท่าน ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เมื่อสักครู่ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เจลืมคำนวณ เจคำนวณแนวทางผิดนะคะ ทุกคนค่ะ เจไปเอาสูตรของ ห้างเสงมาคำนวณนะคะ ทุกคนเลี้ยวเบื้องตัวเลขแล้วเป็นแปลกๆตานะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยค่ะ มาต่อค่ะทุกคนสำหรับวันที่ยี่สิบห้ามาดูยี่สิบห้าก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดวันศุกร์นะคะ วันที่ยี่สิบห้าจะให้เด่นสามและสองมาเจ็ดสามเก้า สองสี่เนาะพี่น้องหลุดบอกพี่น้องคะเด่นมาทั้งสามและสองแต่ว่าจับคู่สามเก้าหลุดนะคะ ทุกคนมาคู่สองสี่พี่น้องรอบบ่ายให้หนึ่งและศูนย์มาห้าเจ็ดสี่ห้าเก้านะคะ ทุกคนรอบบ่ายหลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งไม่เข้าซักตัวนะคะ อยากตามต่อก็ตามต่อได้ อยากเลื่อนผ่านก็ผ่านได้พี่น้องสถิติไม่เข้าไม่หลุดบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือพี่น้องสำหรับวันที่ยี่สิบแปดนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้เด่นสี่และสามมาดูความน่าจะเป็นสี่เก้าเก้าสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่สองสองสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สามสามสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ สามค่ะ สามเก้าเก้าสาม สามแปดแปดสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามสองสองสามสักครู่นะคะทุกคน สามศูนย์ศูนย์สาม สามหกหกสาม เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและแปดนะคะ เก้าค่ะ เก้าสี่สี่เก้า เก้าสามสามเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าแปดแปดเก้า แปดค่ะแปดสี่สี่แปด แปดสามสามแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสองสองแปด แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปดนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะสี่สามเก้าแปดนะคะสี่ขา สี่ค่ะสี่เก้าเก้าสี่สี่แปดแปดสี่สี่สามสามสี่สามเก้าเก้าสามสามแปดแปดสาม เก้ากับแปดรอบบ่ายนะคะ เก้าสี่สี่เก้าเก้าสามสามเก้าเก้าแปดแปดเก้าแปดค่ะแปดสี่สี่แปดแปดสามสามแปด เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปด้วยกับด้วยทุกคู่เนาะพี่น้อง ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านค่ะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะทุกคน เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าสี่และสามเด่นประจำวันสองและเจ็ดเป็น สี่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนสี่สองสองสี่มาแล้วสองสี่ถ้าพี่น้องบ่มักก็ตัดออกได้เนาะยี่ห้ามาสองสี่เนาะค่ะทุกคนสามค่ะสามสองสองสามสามเจ็ดเจ็ดสาม เก้ากับแปดและสองกับเจ็ดเป็นเก้าสองสองเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แปดค่ะแปดสองสองแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนมักก็ตามต่อได้พี่น้องขาบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่าน สถิติมีเขาไม่หลุดทุกมื้อนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะสำหรับแนวทาง หุ้นนิเคอินะคะวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคๆมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ